ปิมังประชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ธัมโมสุจิโน สุขมาวหา ติ ในโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในวันมาฆบูชา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลาย ผู้มีความสนใจและใฝ่ในคุณธรรม วันนี้ เป็นวันมาฆบูชา เป็นวันที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ตามหลักของพระพุทธศาสนา ที่ว่ามีความสำคัญนั้น ก็คือเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ณเวรุวันสวนไม้ไผ่ กรุงราชคฤห์ ในท่ามกลางพระอริยสงฆ์ ที่มาประชุมกันโดยไม่ได้มีการนัดหมายกันมาก่อน คือวันที่ประชุมนั้น ท่านเหล่านั้น มาประชุมกันโดยบังเอิญมากถึง มีจำนวนถึง 1,250 รูป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถือว่า เป็นเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์ วันมาฆบูชาปีนี้ ตรงกับ วันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 หรือตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 วันมาฆบูชานี้ถือว่า เป็นวันประชุมใหญ่ ในพระพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ที่เกิดขึ้นครั้งเดียว วันประชุมใหญ่ที่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข หรือเป็นใหญ่ในท่ามกลางพระอริยสงฆ์ หรือเรียกการประชุมใหญ่เช่นนี้ว่า จาตุรงคสันนิบาต มีองค์ประกอบในการประชุม4ประการคือ 1. พระสงฆ์ที่เข้าประชุมนั้น ล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ปราศจากกิเลสทั้งสิ้น 2. พระสงฆ์ ที่เข้าประชุมนั้น ล้วนเป็นเอหิภิกขุ ผู้ที่ได้ อุปสมบท จากพระพุทธองค์ทั้งสิ้น 3 พระสงฆ์ที่เข้าประชุมนั้น ไม่ได้มีการนัดหมายกันมาก่อนเลย มาประชุมกันโดยบังเอิญ 4 พระพุทธองค์ ได้ประทานโอวาทปาติโมกข์ ในท่ามกลางพระอริยสงฆ์ จำนวน 1,250 รูป คือพระพุทธเจ้าได้ยกหัวใจของพระพุทธศาสนาขึ้นแสดง คือพระพุทธเจ้าได้แสดงโอวาทปาติโมกข์โดยย่อ3ประการคือ ประการที่1พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าขันติคือความอดทน เป็นตบะอย่างยอดยิ่ง ท่านกล่าวถึงพระนิพพานว่า เป็นยอดของบรรพชิต และผู้เบียดเบียนสัตว์อื่นไม่ได้ชื่อว่าเป็นสมณะ 2 การละบาปทั้งปวง การยังกุศลให้บริบูรณ์ การอบรมจิตใจของตนให้ผ่องใส เป็นคุณธรรมของท่านผู้รู้ทั้งหลาย 3. การไม่พูดให้ร้ายกัน การไม่เบียดเบียนกัน มีความสำรวมในที่ทั้งปวง รู้จักประมาณในการครองตน ปฏิบัติธรรม ยินดีในที่สงัด ความประกอบในทางจิตอย่างสูง เป็นคำสอนของท่านผู้รู้ ฉะนั้นวันเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม ถ้าเรานั้นต้องการความสงบสุข เราต้องไม่ทิ้งธรรม ชีวิตของเราจะมีความสงบสุขเราต้องอยู่คู่กับคุณธรรม มีธรรมนำทางในการใช้ชีวิต เพื่อชีวิตที่ดี และองค์ประกอบใน องค์ประกอบส่วนตน ส่วนครอบครัวและส่วนสังคม องค์ประกอบเราต้องมีคุณธรรม เพื่อนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราเพื่อให้เกิดความถูกต้องในการเป็นอยู่ คุณธรรมที่ว่านี้ มี4ประการคือ 1. ความประพฤติบอกให้รู้ตระกูลหมายถึงว่า เราควรจะประพฤติสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ดีที่งาม ก็จะต้องนึกถึง บรรพบุรุษหรือว่าต้นตระกูลของเราบ้าง 2. ภาษาบอกให้รู้ว่า เราชนชาติไหน เราเป็นคนไทยก็ต้อง รักษาวัฒนธรรมของไทยเอาไว้บ้าง ช่วยกันรักษาเอกราชของไทยเอาไว้ 3. ความกตัญญูบอกให้รู้ว่า เรานั้นมีคุณธรรมเป็นคนดี 4. ร่างกายบอกให้รู้เรื่องอาหารการกิน ผู้คนเรานี้รู้อะไรก็ไม่สู้รู้ธรรม หรือว่าการปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่เรานั้น ควรรู้และนำมาปฏิบัติ คือรู้ดีปฏิบัติดี มีความประพฤติดีเป็นที่ตั้ง คนมีความรู้นั้นแบ่งเป็นสองประเภท สองประเภทที่ว่านี้คือหนึ่งมีความรู้แต่ไม่ฉลาด สองทั้งมีความรู้ทั้งฉลาด ประการที่หนึ่งที่ว่ามีความรู้แต่ไม่ฉลาดนั้น คือมีความรู้แล้วนำไปใช้ในทางที่ผิด ที่ว่าผิดในที่นี้ก็คือหมายถึงว่า สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้น สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นกับตนเอง ให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ ที่เกิดขึ้นณสังคมนั้นๆที่เกิดความยุ่งยากอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะคนเรานั้นมีความรู้แล้ว นำไปใช้ในทางที่ผิดนั่นเอง เราจึงเรียกคน ที่มีความรู้ประเภทนี้ว่า มีความรู้แต่ไม่ฉลาด พัฒนาตนเองให้เจริญไม่ได้จึงเรียกว่าไม่ฉลาด สอง คนทั้งมีความรู้และทั้งฉลาด มักนำความรู้ที่ตนเองมี มักนำความรู้ที่ตนเองมีอยู่ไปปรับใช้ ทำตนเองให้เจริญผู้อื่นทำให้ผู้อื่นเจริญ คนทั้งรู้ทั้งฉลาด คิดก็เจริญพูดก็เจริญปฏิบัติตนก็เจริญ หรือว่ามีความประพฤติดีนำไปสู่ความเจริญ ผู้คนเรานี้ การใช้ชีวิตถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะชีวิตทั้งชีวิตนี้ ถ้าเราฝาก ชีวิตไว้กับคุณธรรม หรือว่าความดีแล้วเรานำไปประพฤติปฏิบัติ การกระทำนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีประเสริฐที่สุด คนเรานั้นวัดกันได้ด้วยการ ผิดกับถูกอยู่สองอย่างนี้ การกระทำที่เป็นสิ่งที่ผิดๆนี่แหละถือว่า เป็นการทำลาย การทำลาย ย่อมมีผล การบ่อนทำลายผู้คนให้ใช้ชีวิต ในทางที่ผิดหรือว่า ถ้าพูดโดยรวม ทำสังคม ทำลายโลก ทำสังคมโลกหรือว่าทำให้ คนหลงผิดถือว่า ผิดศีลธรรม หรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นอย่างนี้เป็นการไม่เหมาะสม เพื่อเป็นการทำตนเอง หรือว่า ทำฐานของตนเองให้ เป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียว ถ้าสร้างฐานอย่างนี้ถือว่าสร้างฐานในทางที่ผิด ไม่ใช่คุณธรรมของบัณฑิต ถ้าเป็นบัณฑิตนั้นก็จะสร้างฐาน ที่ตนเองเป็นใหญ่ อยู่ในใจคนด้วยการสร้างคุณงามความดี แต่ว่าคนที่ไม่ได้เป็นบัณฑิตนั้นสร้างฐานความเป็นใหญ่ด้วยการ สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นกับผู้คนในอดีตที่ผ่านมา ในปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่ ที่ว่าสร้างความหลงผิดให้ผู้คน เห็นดีเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นดี นี่เรียกว่า สร้างความพื้นฐานความเป็นใหญ่ให้กับตนเองในทางที่ผิด ความเดือดร้อนก็จะตามมา ที่เรียกว่าทำลายชาติทำลายศาสนาหรือว่า ทำลายวัฒนธรรมดีๆของเราให้หมดไป เขาก็ใช้วิธี สังคมที่เกิดความยุ่งยาก มันไม่ได้เกิดความ ยุ่งยาก ด้วยการสร้างความเดือดร้อนแบบที่เราเห็นนี้อยู่อย่างเดียว ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นก็มาพร้อมกับสงคราม สงครามนี้ก็จะมาพร้อมกับยาเสพติด เป็นบ่อนทำลาย ในอดีตที่ผ่านมา พูดกันง่ายๆก็คือสงคราม เมื่อมีสงคราม ยาเสพติดก็จะตามมาด้วย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อ ทำลายชาติทำลายศาสนา สิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้เรานั้นสิ้นชาติ ในอดีตที่ผ่านมาประเทศของเรา ที่พอจำได้ ก็สักประมาณปี 2510 ก็มีทั้งสงครามคอมมิวนิสต์ และยาเสพติดก็มาพร้อมกัน คือมาพร้อมกัน ด้วยการ ใช้สงครามเป็นเครื่องมือ ยาเสพติดเป็นเครื่องล่อ ยาเสพติดในสมัยนั้น ที่พอจำได้ก็มีอยู่3ชนิดด้วยกัน 1ผงขาว 2ขี้ยา 3แคป แล้วลืมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือกัญชาของเก่า นี่ถือว่าเป็นยาเสพติด เมื่อผู้คนติดยา ก็จะทำให้หลงผิด เมื่อไม่มีเงินซื้อยามาเสพติด เมื่อไม่มีเงินซื้อยามาเสพ ก็จะหาเงินด้วยวิธีการลักขโมย ฉกชิงวิ่งราวปล้นจี้ก็ตามมา คนติดยาสมัยที่ว่านี้ ที่พอจะจำได้ เขาก็จะอาศัยเสพยาตามป่าละเมาะ มีเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกัน เสพยาร่วมกันหลายคนด้วยกัน วันๆงานก็ไม่ค่อยทำที่พอที่จะจำได้ จะหนักไปในทางเสพยา มองไปข้างหน้าก็ไม่มีหวัง มองไปข้างหลังก็ไม่มีอนาคต ยาเสพติดนี้ถือว่า เป็นเรื่องเก่าแก่ กี่ยุคกี่สมัย ก็มี บางสมัยอาจเปลี่ยนชื่อเรียกกันต่างกันไป เราจะโทษคนยากคนจน ว่าขายยา ก็ไม่ได้ จริงๆแล้วถ้าคนที่มีอำนาจ ไม่เอามายาเสพติดแล้วก็เกิดขึ้นไม่ได้ ฉะนั้นความหลงผิดเพราะเสพยาติดยา เราอาจสูญเสีย หลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน ที่ว่าสูญเสียนั้นประการที่หนึ่งเสียสติเพราะผิดธรรมชาติเพราะเราติดยา สอง อาจหมดอนาคตที่จะพึงได้ที่จะพึงเป็น สามครอบครัวอาจแตกแยก พ่อไปทางแม่ไปทางลูกขาดที่พึ่ง นี่เรื่องของการ ติดยา หลายปีหลายปีก่อนที่มีข่าว เช่นที่ว่านี้คล้ายๆกันนี้ มีพ่อแม่ครอบครัวหนึ่งทะเลาะกัน คือ พาลูกไปอยู่ป่า พ่อแม่ทะเลาะกัน คือมีลูกคนเดียว พ่อแม่ทะเลาะกันก็แยกทางกัน ทิ้งลูกไว้ในป่าคนเดียว อย่างนี้ก็มี พ่อก็ไม่เอาแม่ก็ไม่เอา หนีไปลูกทิ้งลูกไม่ อยู่คนเดียว ขาดที่พึ่ง อย่างนี้ถือว่า ไม่มีความรับผิดชอบอย่างนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ สี่ผู้คนในบ้านเมืองของเราติดยา เกี่ยวข้องกับยาเสพติดถ้าผู้คนเป็นอย่างนี้ มากๆเข้าเราอาจสิ้นชาติก็ได้ ผู้คนในชาติ เราควรตื่นรู้รู้เท่ารู้ทัน ไม่ควรหลงผิดกับเรื่อง ยาเสพติด ผู้ที่ต้องจบชีวิต เรื่องเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่เท่าไหร่ ยาเสพติดสร้างผู้คนในชาติให้เจริญไม่ได้ นี่คือสัจธรรมที่แท้จริง บัณฑิตท่านจึงได้กล่าวไว้ว่า อยู่ใกล้ลิงให้ห่างศอก อยู่ใกล้วอกให้ห่างวาท่านว่าอย่างนั้น ถ้าอยู่ใกล้ยาเสพติดควรห่างให้ไกลร้อยโยชน์พันโยชน์ อย่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เป็นการดีที่สุด การกระทำของผู้คน ก็มีทั้งดีและไม่ดีอยู่ที่ว่า เราจะทำอะไร การพูดของคนก็มีทั้งดีและไม่ดีเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะพูดอะไร พูดดีนำไปสู่ความเจริญ พูดไม่ดีนำเรานั้นไปสู่ความปฏิบัติที่ไม่เจริญ คำพูดของคนบางครั้งก็ มักพูดในแง่ลบ การพูดในแง่ลบของคนนั้น ของคนนี้ เขาเรียกกันว่า พูดกดให้เลวลง คือคำพูดในแง่ลบ ถ้าเราพูดออกไปแล้ว อาจทำให้คนนั้นคนนี้เขาเสียหาย หรือว่า ตัวของผู้พูดเองก็อาจเสียหายไปด้วย คำพูดที่ไม่ดี จึงสร้างความเจริญให้เกิดขึ้นกับ ตนเองก็ไม่ได้ให้กับครอบครัวก็ไม่ได้ให้กับสังคมก็ไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ เราอย่าพูดในเรื่องเสียๆพูดเรื่องดีๆเข้าไว้ พูดเรื่องดีๆก็จะนำไปสู่ความเจริญ ทั้งสองฝ่ายด้วยกัน หนึ่งผู้พูดก็ดี สองผู้รับฟังก็ได้รับฟังสิ่งที่ดี อย่างนี้ ฉะนั้นทำดี พูดดีทำดีทำไว้เถิด และจะเกิดผลดี พูดดีทำดี ทำให้ได้มิตร พูดไม่ดี เกี่ยวข้องกับผู้อื่น มักได้ศัตรู ฉะนั้นคือพูดดีสร้างบ้านสร้างเมือง พูดไม่ดีทำลายบ้านทำลายเมือง พูดดีทำดีอยู่ที่ไหนเราก็เจริญ พูดไม่ดีทำไม่ดีเราอยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญ มีแต่ความเสื่อมอยู่ล่ำไป พูดดีทำให้สูงพูดชั่วทำให้ตกต่ำ คนเราเคยได้ยิน เราคงเคยได้ยินคำว่า ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เรื่องความสูงความต่ำ ยังบอกอะไรอีกหลายอย่างด้วยกัน เราบอกว่าเราสูง ก็ยังอาจจะมีคนที่สูงกว่าเรา ก็มีความเป็นอยู่ก็มีความเป็นไปได้ หรือมีคำพูดอีกอย่างหนึ่งว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือพระสุธาก็ยังมีพืชพันธุ์ธัญญาหารนานาชนิด ที่หล่อเลี้ยงสิงสาราสัตว์ ให้มีชีวิตยืนยาวตลอดไปได้ นี่ความเป็นไปได้ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ การกระทำย่อมมีผล ทำดีให้ผลเป็นสุขทำชั่ว เราก็จะมีแต่ความเดือดร้อนตามมา การทำดีตามหลักของพระพุทธศาสนา เราเรียกการทำดีเช่นนี้ว่าการทำบุญ ให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา เป็นหนทางที่ทำให้เรานั้นเกิดบุญเกิดความสุขเกิดความเจริญ เมื่อว่าโดยย่อก็มี3ประการด้วยกัน 1. ทานมัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน 2. ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล 3. ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาด้วยการศึกษาเรียนรู้ด้วยการฟังธรรม หรือว่าฟังสิ่งที่ดีๆให้เกิดความรู้ เรียกว่าภาวนา วันนี้เป็นวันมาฆบูชา เรานั้นได้ร่วมกันทำบุญตักบาตร และร่วมกันฟังธรรม และปฏิบัติธรรมเป็นการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันธรรมสวนะวันมาฆบูชา เพราะเรานั้นประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลอยู่ในกรอบของศีลธรรม ชีวิตของเรานั้นก็จะพบ หรือว่าจะมีแต่สันติสุขอยู่ล่ำไป ในการใช้ชีวิต ชีวิตดีมีคุณภาพ เราต้องไม่ทิ้งธรรม เราจะต้องรักษาคุณธรรม ของเราที่ว่า เป็นแบบ ต้นฉบับที่เรียกว่า พุทธศาสนา ที่ว่าเราเชื่อว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปอย่างนี้ ก็จะเป็นการ ประพฤติธรรมอย่างนี้ก็จะทำให้เรานั้นไม่หลงลืมตัว ความลุ่มหลงจึงเป็นสิ่งที่ไม่ดี สมดังคำที่ว่า หลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่ หลงสามีภรรยาลืมพ่อลืมแม่ หลงเดินทางผิดหมดอนาคตติดคุกติดตารางเดือดร้อน ทางเดินของชีวิต เราต้อง มีธรรมปฏิบัติธรรม มีธรรมปฏิบัติธรรมที่ว่านี้ สามประการด้วยกัน 1. ประพฤติชอบด้วยกายเรียกกายสุจริต 2. ประพฤติชอบด้วยวาจาด้วยคำพูดเรียกว่าวจีสุจริต 3. ประพฤติชอบด้วยใจเรียกมโนสุจริต คือมีใจดีมีคุณธรรม คือการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนี้ ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นพบแต่สันติสุขสงบสุขตลอดไป ไม่มีสิ่งใดที่จะประเสริฐเท่ากับ การประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรมทำดีไว้ ไม่ว่ายุคการสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม ก็สามารถสร้างความเจริญให้เราให้เกิดขึ้นกับเราได้ด้วยการประพฤติดีปฏิบัติดีอย่างนี้ สมดังพระพุทธภาษิตที่อาตมาภาพได้ตั้งเบื้องต้นนั้นว่า ธัมโมสุจิโนสุขมาวหาติ แปลเป็นไทยมีใจความว่า ธรรมที่ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ ท้ายที่สุดของการแสดงธรรมณวันนี้ อาตมาภาพขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมเจ้า คุณของพระสงฆ์เจ้า และคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำให้เกิดขึ้นณวันนี้ ที่เป็นส่วนดีๆนี้จงรวมเป็นตบะเป็นเดชเป็นปัจจัย นึกสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยคุณธรรม ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้รับสิ่งนั้นจงทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาในวันนี้ จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้